お前はもう死んでいる。
อะ เกมแม่งโคตรบั๊กเลยอ้าวแล้วนี่อะไรเนี่ยเอ้า อะ ฮะ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผมHighQuietเช่นเคยวันนี้นั้นเราก็มีอยู่เกม War Thunder นะครับผมในวันนี้เนี่ยผมจะเอารถถังพรีเมียมคันหนึ่งมาให้ชมนะครับผมพอดีว่ามันเป็นรถถังพรีเมียมที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะฮะแล้วก็มาอยู่ในช่วงเทศกาลลดราคาพอดีด้วยเราก็สอยมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะทั้งหมด2คันนะครับผมคันละประเทศนะคุณผู้ชมก็พอจะเดาได้แล้วแหละครับว่ามันเป็นรถถังจากประเทศอะไรบ้างนะ <laughs> ที่ลดราคาอยู่ช่วงนี้มันมีแค่2ประเทศ <laughs> อ่ะยังครับผมแต่ผมขออนุญาตพูดก่อนนะฮะคุณผู้ชมเห็นหน้าตาก็น่าจะรู้แล้วด้วยซ้ำ <laughs> ซึ่งไอ้เจ้านี่เนี่ยมันเป็นรถถังที่ค่อนข้างจะดีในหลายอย่างเลยนะครับผมเท่าที่ผมไปทดสอบเล่นมานะฮะคือเรื่องของอาณาการยิงที่สูงนะครับผมแล้วก็เรื่องของเกราะที่พออุ่นใจได้ในระดับหนึ่งนะครับผม feel การเล่นเนี่ยผมรู้เลยฮะว่ามันต่างจาก A-Bar แน่นอนนะผมคือ A-Bar เนี่ยถึงแม้รถถังมันทรงประสิทธิภาพก็จริงนะฮะแต่พอเราเล่นจริงๆเนี่ย แล้วเทียบกับไอ้เจ้าคันนี้เนี่ยผมรู้เลยฮะว่า feel การเล่นเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยครับผมคือไอ้เจ้า A-Bar เนี่ยแม่งสู้ไม่ได้เลย <laughs> หลายอย่างเลยครับผมที่ A-Bar สู้ไม่ได้นะโอ้แต่เจ้านี่เนี่ยคือมันดีหลายอย่างเลยผมชอบมากเลยอ่ะเราก็จะมาลงรายละเอียด detail กันเลยดีกว่านะครับผมจะไม่เสียเวลานะฮะ ซึ่งไอ้รถถังคันนี้เนี่ยเป็นรถถังที่มีชื่อว่า ZTZ 96A Prototype นะครับผมซึ่งไอ้เจ้านี่เนี่ยมันเป็นรุ่น prototype ของเจ้า ZTZ 96A นะฮะมันจะมีข้อแตกต่างอยู่ในนิดนึงนะครับผมในเรื่องของแผ่นเกราะเสริม ERA นะครับผมที่เจ้า ZTZ 96A Prototype เนี่ยมันไม่มีนะครับผมคือไอ้เวอร์ชันปกติเนี่ยไอ้เวอร์ชันตัวที่ไม่ใช่ prototype เนี่ยมันจะมีส่วนเสริม ERA อยู่ตรงส่วนแก้มนะฮะตรงเพจหน้านะครับผม เนี่ยเพจหน้าของป้อมเนี่ยมันจะมีเกราะเสริมอยู่นะฮะแต่ที่ว่าไอ้ส่วนรุ่น prototype เนี่ยมันจะเป็นเกราะ composite แบบ pure ๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องความสามารถในการป้องกันกระสุนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีเท่า ZTZ96A นะฮะแต่มันก็ยังไว้ใจได้ในระดับหนึ่งนะมันพอเด้งบ้างครับผมคือมันอุ่นใจอ่ะ อย่างว่ามันก็อุ่นใจกว่า A-Bar แน่นอนอ่ะผมรับประกันเลยอ่ะ <laughs> ใครที่เล่น A-Bar แล้วจะรู้เลยว่าแม่งอุ่นใจกว่า A-Bar เยอะ <laughs> คือประสบการณ์การเล่นมาผมรู้เลยว่าไอ้เจ้านี่แม่งแข็งกว่า A-Bar แน่นอนอ่ะ <laughs> อ่ะแล้วก็จะมาลงรายละเอียดอาวุธกันต่อเลยนะครับผมอาวุธของเจ้า ZTZ เนี่ยมันมีทั้งหมด3อย่างนะครับผมก็คือเป็นปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร1กระบอกนะครับผมปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตรอีก1กระบอกนะครับผมแล้วก็อาวุธหลักนะฮะเป็นปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรอีก1กระบอกนะครับผมกระสุนที่สามารถพกไปได้เนี่ยพกไปได้ทั้งหมด40นัดนะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะกระสุนพกไปได้เยอะแต่ทีนี้ว่าผมแนะนำว่าใส่ไปสักประมาณ15นัดก็พอแล้วมั้งเพราะว่าไอ้รางกระสุนของเจ้า ZTZ เนี่ยมันจะอยู่ตรงส่วนนี้ครับผมมันจะอยู่ตรงส่วนของกลางป้อมเลยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ยผมรางกระสุนเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราโดนยิงกลางลำเนี่ยเราตายสูงมากเลยครับผมเปอร์เซ็นต์ตายเราสูงมากนะถ้าเกิดเราโดนยิงกลางตัวเนี่ยหรือบางทีเนี่ยถ้าเกิดเขายิงทะลุเนี่ยตรงส่วนของ driver เนี่ยมาใช่ไหมบางทีมันอาจจะโดนรางกระสุนได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าใส่กระสุนไปเยอะนะครับผมเพื่อเปอร์เซ็นต์ในการรอดชีวิตนะฮะใส่ไปสักมา15นัดก็พอแล้วครับคือไอ้เจ้านี่เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องยิงเยอะนะครับผมเพราะว่าปืนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเจาะโหดนะครับผมแล้วก็เรื่องของการทำลายล้างเนี่ยมันสูงนะครับผมด้วยความที่ว่ามันเป็นปืนใหญ่ขนาด125มิลลิเมตรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลายิงไปเนี่ยแล้วไปเข้ารถถังศัตรูเนี่ยสะเก็ดมันจะกระจายเยอะนะครับผมทำให้เปอร์เซ็นต์ศัตรูเนี่ยตายเนี่ยสูงนะฮะความเร็วในการปกป้องของเจ้า ZTZ 96A Prototype เนี่ยมันจะอยู่ที่ 21 องศาต่อวินาทีนะครับผมคือไอ้เจ้านี่เนี่ยมันไม่ได้หมุนป้อมเร็วมากนะฮะคือมันหมุนป้อมดีแต่ไม่เร็วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามดูจังหวะนิดนึงเนาะแล้วก็พยายามอยู่ในจุดที่เราไม่จำเป็นต้องหันป้อมเยอะอะเพราะว่าถ้าเกิดหันป้อมเยอะเนี่ยมันจะทำให้เราหันตามเขาไม่ทันนะฮะเราจะเสียจังหวะในการสู้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามดูดีๆนะผมเล่นระวังระวังนิดนึงนะครับผมถ้าจะเล่นเจ้าคันนี้นะฮะเพราะว่ามันหมุนป้อมไม่ทันเนาะ มุมกดอยู่ที่-5นะฮะมุมเงย12นะครับผมมุมกดถือว่าค่อนข้างที่จะแย่นะฮะมุมเงยก็ถือว่าแย่เหมือนกันนะครับผมไอ้เจ้าคันนี้เนี่ยมุมกดมุมเงยเนี่ยไม่ดีอะไรมากมายนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังในตรงส่วนตรงนี้ด้วยนะครับผมพยายามเล่นในส่วนที่มันเป็นทางแบบราบๆเอานะฮะคือมันจะเล่นง่ายหน่อยถ้าไปเล่นบนเนินเนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะเล่นได้ครับเพราะว่ามุมกดมันไม่ได้เนาะอัตราการ reload จะอยู่ที่ 7.1 วินาทีนะครับผมถือว่าค่อนข้างที่จะไวเลยนะฮะแต่ที่นี้ว่าพลทหารพลโหลดของผมเนี่ยผมยังไม่ได้อัปเกรดมาเลยอ่ะผมเลยไม่รู้อ่ะว่าถ้าผมอัพพลโหลดเต็มเนี่ยมันจะช่วยลดระยะเวลาหรือเปล่าเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดไอ้เจ้า ZTZ96A Prototype เนี่ยมันเป็นรถถัง auto load ใช่ไหมคือถ้าเราอัพพลโหลดเนี่ยมันจะช่วยให้โหลดเร็วขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ใครรู้ช่วยบอกผมทีผมไม่มั่นใจว่าถ้าไอ้ระบบ auto load เนี่ยถ้าเกิดเราไปอัพส่วนของไอ้ความเร็วในการ reload เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มหรือเปล่า <laughs> เกราะตัวถังด้านหน้าจะอยู่ที่100มิลลิเมตรนะครับผมเกราะป้อมด้านหน้าจะอยู่ที่220มิลลิเมตรนะฮะซึ่งไอ้เกราะส่วนตรงเพจหน้าเนี่ยมันมีส่วนเสริม ERA นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถกันกระสุนได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมแล้วก็ตรงส่วนเกราะป้อมด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเกราะ composite นะฮะซึ่งมีความหนาอยู่พอสมควรเลยนะครับผมก็ถือว่าทำให้เราอุ่นใจได้ในระดับหนึ่งนะครับผม มาเรามาดูอัตราการเจาะเกราะของลูกกระสุนปืนกันเลยดีกว่านะครับผมจะไม่เสียเวลานะฮะ ลูกกระสุนเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด3แบบด้วยกันนะครับผมกระสุนชนิดแรกก็จะเป็นทางด้านของกระสุนลูก HEAT นะครับผมไอ้ลูก HEAT เนี่ยมีอัตราการเจาะเกราะอยู่ที่ 480มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 18 กิโลกรัมนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมคือค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะฮะอัตราการเจาะเกราะก็ดีนะครับผมแต่ผมคิดว่าถ้าเป็นรถถังช่วง Battle 10.0 เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยรถถังมันกันลูก HEAT ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปใช้เลยครับไอ้ลูก HEAT เนี่ยผมว่าใช้ลูกเข็มดีกว่านะ แล้วก็กระสุนชนิดที่2นะครับผมก็เป็นทางด้านของกระสุน HE นะครับผมไอ้ลูก HE เนี่ยเจาะอยู่ที่ 45มิลลิเมตรนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ 23 กิโลกรัมนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรเลยนะฮะเรื่องของน้ำหนักเนาะแต่ทีนี้ว่าผมเองเนี่ยไม่ค่อยถนัดลูก HE สักเท่าไหร่นะครับผมเลยไม่ใช้นะครับผมเราก็จะมาดูกระสุนชนิดสุดท้ายกันเลยนะครับผมก็คือทางด้านของกระสุน APFSDS นะฮะหรือกระสุนหัวเข็มนะครับผมซึ่งเป็นกระสุนที่ยังไงทุกคนก็ต้องใช้อยู่แล้วแหละครับไอ้กระสุนหัวเข็มเนี่ยมันเจาะอยู่ที่ 466 มิลลิเมตรนะครับผมเจาะค่อนข้างที่จะโหดมากเลยนะฮะคือเป็นทะเล 10.0 เนี่ยเจาะ 466 เนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะใช้ได้เลยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเล่นไอ้เจ้าลูกนี้เนี่ยเป็นลูกหลักนะครับผมพลทหารมีอยู่หมด3คนด้วยกันนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่43 ตันนะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะ กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 800 HP นะครับผมความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 59 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะคือเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยถ้าที่ผมลองเล่นดูเนี่ยมันก็ไม่ได้อืดอาดอะไรมากมายนะผมมันก็เร็วอยู่นะฮะแต่ไอ้เจ้านี้เนี่ยข้อเสียเท่าที่ผมลองเล่นดูก็คือเรื่องของหันป้อมเนี่ยที่มันไม่เร็วอะไรมากมายนะผมคือมันหันป้อมอ่ะใช้ได้แต่มันไม่เร็วมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูจังหวะดีๆนะฮะถ้าเกิดจะไปชวับชเวบหันซ้ายหันขวาเร็วๆเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหันตัวรถไปด้วยนะฮะเพราะว่าเราต้องหันไปเพื่อรับกระสุนนะครับผมถ้าเกิดเราหันแบบป้อมเฉยๆเนี่ยมันหันไปสวนเขาไม่ทันไงบางทีเขายิงด้านข้างเราอาจจะแตกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องหันตัวรถไปช่วยนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะโดนเขายิงฟรีได้ก็ระวังในตรงส่วนนี้ด้วยนะครับผมคือเรื่องของความเร็วในการหมุนป้อมนะฮะแล้วก็เรื่องของมุมกดนะครับผมที่มันก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายเนี่ยระวังตรงส่วนนี้ครับผมแค่2อย่างนะฮะข้อเสียที่ผมสังเกตเห็นนะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปดูส่วนของ gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมว่าเจ้า ZTZ96A Prototype เนี่ยมันจะดียังไงนะครับผมมันจะดีอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะฮะควรค่าแก่การซื้อมาใช้งานมาปั้นรถถังหรือเปล่านะครับผมไปดูกันเลยเอาละครับผมเราก็มาอยู่ในห้องการเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอ่ะเราก็ไปเลยกันเลยนะครับผมกับเจ้า ZTZ96A Prototype นะฮะดูซิว่าไอ้เจ้า ZTZ96A Prototype เนี่ยจะช่วยให้เราโชว์ศักยภาพได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะ ดูสิ ได้ปืนหล่อครับ ปุ้ม แหกขาครับ เกาะเราค่อนข้างแข็งอยู่นะฮะ อัดไปครับแตกครับผม แตกหนึ่งนะฮะ ซ่อมครับซ่อมซ่อมซ่อมทางเปิดรอครับ เขายิงเราไม่เข้านะฮะเกาะไอ้เจ้านี่มันค่อนข้างที่จะแข็งอยู่นะครับผม แล้วเราทำ side scrape ซะด้วยมันก็เลยยิงไม่เข้านะ <laughs> อ่ะดูสิได้หรือเปล่า แตกหนึ่งครับผมเรียบร้อย อ่ะโหลดครับ นี่ฮะความเร็วการโหลดครับผม ก็ดูเหมือนจะไม่นานเท่าไหร่นะฮะอ่ะแท็กซ่อมเสร็จแล้วนะฮะ ได้มา2คิวครับ
Nope.
อุ้ยผมยิงพลาด ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว หลบครับโอ้ยเกือบแล้วดีไม่โดนเมื่อกี้ผมนึกว่ายิงทะลุท่อคอนกรีตได้นะไม่ได้เหรอ นู่นครับตัวนู่นนู่น นี่ไง ไม่เข้าเฉยเลย อุ้ยโดนยิงครับ ไฟไหม้ครับ นี่ครับ เอ้า โอ้โหติด hitbox ปริศนา hitbox ตึก
お前はもう死んでいる。
อะ เดี๋ยว อะเกมโอ้โหเกมไม่ เอาละครับผมเมื่อกี้ไม่นับนะฮะแหมให้ตายเลยครับโอ้ hitbox ปริศนา hitbox ตึกบ้าบออะไรก็ไม่รู้คือเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมว่ามันไม่มีอะไรเลยอ่ะผมยิงไปมันติด hitbox ตึกอ่ะคืออะไรก่อนฮัลโหล แล้วผมโดนเขายิงตายฟรีๆเนี่ยฮัลโหลเกม แม่งโคตร bug เลยอ้าวแล้วนี่อะไรเนี่ยเอ้า ฮะ เดี๋ยวนะ ต้นไม้ เอ้า อะไรของพี่แกวะ เอ้ยเดี๋ยวฮัลโหล <laughs> เกมโคตรดีอะไรเนี่ยผมเห็นอะไรก่อนเอ้ยแล้วทำไมมุมมองที่ผมเห็นกับ เอ้ยในเอ้า ไอ้ผมอยู่ multiverse ปะเนี่ยฮัลโหล ผู้พัฒนาครับคือผมอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์ครับผมไปอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนเนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่ตัวอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนวะ แล้วทางเนี้ยเป็นไหม เฮ้ยเมื่อกี้มีคนวิ่งไม่ทันมัวแต่ดู multiverse ไง สั่งแอดไซด์ลงครับ นี่ครับแตกหนึ่งครับผมไม่ต้องเล่นครับผมไม่ต้องเล่น แตกหนึ่งนะฮะไม่ต้องเล่น มาอีกหนึ่งก็เจ็บครับเจ็บหนักเจ็บหนัก เจ็บหนักครับผม แตกครับผมแตกสองครับสวยงามครับผมปืนมันโหดมากเลยผมก็ชอบ ได้มาสองนะฮะถือว่าสวยๆอยู่ครับ ระวังด้วยครับเพราะว่ายังมีศัตรูอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะต้องลองไปทำ multiverse ดูซิว่ามันจะได้เปล่า <laughs> แต่จุด B นี่ก็พอได้อยู่หรือเปล่าอ่ะ หายแล้วครับ <laughs> ให้ตายเลยครับเมื่อกี้เป็น multiverse นะฮะมองไม่เห็น อ่ะ ค่อยๆไปครับ หลังบ้านฝั่งนั้นนะฮะ อุ้ย ให้ตายเถอะมองไม่เห็นต้นไม้บัง เอาละครับผมเรามาอยู่กับเกมที่2กันเลยนะฮะแหมให้ตายเถอะครับ <laughs> โอ้ยมุมเรามันเสียเปรียบด้วยไงตาเมื่อกี้อ่ะคือมุมผมมันต้นไม้มันบังผมมองไม่เห็น Happy New Year <laughs> ใครเขาเอารถแห่มาเล่นเดี๋ยวเนี่ย แม่งเอ้ยรถแห่มา <laughs> อ่ะปล่อยพี่แกไปนะฮะเอามายึดจุดหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอ้โห เอ้ยเรายึดจุดยังไงวิ่งไปทางดูว่าไม่น่าใช่อ่ะเราก็ไปเข้าจุดปะทะของเราเลยนะฮะ อ่ะปล่อยเพื่อนเรานำไปก่อนแล้วเพื่อนเราอยากนำนะฮะ ข้อเสียมันก็มีนะไอ้เจ้า ZTZ96A Pro Type อ่ะคือเกราะมันเนี่ยโอเคนะคือผมชอบนะฮะเรื่องของเกราะปืนก็โอเคผมปืนก็อัตราการเจาะเกราะสูงนะฮะปืนดีครับผม แต่ที่ผมรู้สึกไม่ค่อยประทับใจเลยคือเรื่องของความเร็วในการถอยหลังนะครับผมมันไม่ได้ดีอะไรมากมายขนาดนั้นนะฮะ คือมันถอยหลังค่อนข้างที่จะแย่นะฮะสำหรับเจ้า ZTZ96A เนี่ย เดี๋ยวเราไปหาจุดเล่นก่อนครับ นี่ครับ แต่ครับผม สวยงามครับนี่ฮะปืนเจาะค่อนข้างจะโหดมากเลยนะฮะผมนี่อย่างชอบ ปืนค่อนข้างดีครับ แต่มุมกดนี่ก็แย่หน่อยนะผมไม่ค่อยชินไงปกติผมเล่นรถถังที่มุมกดเยอะๆแต่พอมาเล่นรถถังที่มุมกดน้อยๆแล้วไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับ อ่ะค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปครับนู่นปะ แต่ยัง แตกแล้วฮะ อ่ะค่อยๆไปครับ ระวังด้วยนะฮะค่อยๆไปครับ ตอนนี้เราถลับมาแนวหน้าแล้วนะฮะถลับมาเยอะแล้ว แหมยิงไม่ทันครับมุมมันไม่ได้อ่ะ เขาสโมกไปแล้วครับ ตอนนี้เพื่อนเรา ล้อมจุดไว้แล้วนะฮะ ศัตรูจะเล่นยากครับ ผมเองไม่อยากจะเสี่ยงมากอ่ะเพราะว่ามุมเราที่อยู่อ่ะมันเป็นมุมเปิดครับมันจะสู้ลำบาก โดนอยู่ครับ เฟืองเลี้ยวเสียหายนะฮะผมหมุนป้อมไม่ได้ เขายิงมาเด้งครับการกระสุนได้อยู่นะฮะ ที่ผมเห็นอยู่แป๊บๆ นี่ครับ แตกหนึ่งครับได้อยู่ครับ นำขึ้นไปเลยครับกรอบมันก็หนาอยู่นะฮะไอ้เจ้านี่อ่ะ เฮ้ยยิงไปครับ โดนอยู่ เอียงครับเอียงรับอุ้ยโดนเต็มเต็ม โอ้โห แต่ก็ได้อยู่ครับสนุกอยู่นะผมว่ามันเป็นรถถังที่ค่อนข้างจะได้สนุกเลยครับ เอาละครับผมมาเราก็มาอยู่กับเกมสุดท้ายกันเลยนะฮะในวันนี้มาดูซิว่าตาสุดท้ายเนี่ยเราจะสอยได้สักกี่ศพนะครับผมมาเปิด thermal ก่อนนะฮะอ๋อใช่ผมลืมบอกไปอย่างนะฮะเจ้า ZTZ96A Prototype เนี่ยมันมีระบบไอ้นี้ด้วยครับผมระบบ IRCM นะฮะเอาไว้ใช้ในการก่อกวนสัญญาณของไอ้นี้ผม Guiding Missile นะฮะเปิดแป๊บหนึ่งผมลืม อ่ะเปิดเรียบร้อยครับ โอเคมาระบบ IRCM เราเปิดแล้วนะฮะมันจะพอก่อกวนสัญญาณของพวก Guiding Missile ได้ในระดับหนึ่งนะครับผม ตั้งปืนรอครับตรงนี้ผมว่ามันต้องมีคนผ่าน ดูสิผ่านไหม ผ่านไหมแล้วโอ้เพื่อนบางมิดเลย นี่ครับแตกหนึ่งครับผม โหลดไม่ทันนะฮะเสียดาย เอาใหม่ครับรอครับดูซิมีไหม เราได้มา1คิวนะฮะ เดี๋ยวเราไปโซนอื่นต่อครับ อย่าดูทางเดียวครับ แตกหนึ่งครับผม ได้ไป1คิวครับ ถ้าเปิดรอครับ จุด B เราโดนยึดไปแล้วนะฮะ โอ้ดังอยู่เพียบเลย รอครับมีเสียง รอครับรอครับผม แตกหนึ่งครับ ได้อยู่นะฮะได้มา3คิวครับผมมา ดับเครื่องยนต์ครับ ดับเครื่องก่อนเขาน่าจะฟังเสียงอยู่ ปิด thermal ก่อนครับแบตเตอรี่ลดไวครับ โอเคครับเพื่อเรายึดจุดอยู่นะฮะ เนี่ยเพื่อนเราโดนยิงแตกครับยังมีอยู่ มาขอเสียงหน่อยครับ เปิด thermal ครับ อ่ะตั้งปืนรอครับ ค่อยๆเล่นนะฮะใจเย็น มีไหม เหมือนมีเสียงครับ แตกอีกหนึ่งครับผม มาสวยครับ4 คิวครับ ค่อยๆฮะใจเย็นครับ มีไหม ดูครับ เพื่อนเราโดนยิงตายครับ ไม่ต้องรีบนะฮะใจเย็นครับ ทีมเราได้เปรียบอยู่นะฮะอย่าเพิ่งรีบไปตายครับ มาดูซิมีไหม
A few moments later.
เฮ้ยนี่ครับแตกหนึ่งครับผม5 คิวครับ สวยงามครับ ได้อยู่ได้อยู่ เปิดค่อนข้างจะดีเลยฮะสำหรับเจ้า ZTZ 96A Pro ไทยนะผม ที่เราคอจุด A กับจุด B ได้แต่จุด C นี่ ไม่ไหวครับจุด C แตกนะฮะ ค่อยๆไปครับค่อยๆชะแวบไปนะฮะ อ่ะเล็งครับ มีรอน่าจะผ่านนะ แตกหนึ่งครับผม สวยงามครับ ได้อยู่ครับ6 คิวครับ6 คิว กระสุนเหลือ10 นัดนะฮะ ค่อยๆเล่นนับใจเย็นปืนมันดีมากครับโอ้โหเล่นสนุกมากเลยอะ เสียงเครื่องมันเงียบอะมันแอบได้อะมันไม่เหมือนไอ้พวกเอบาร์เอบาร์มันแอบไม่ได้ <laughs> เครื่องมันดัง
Nope.
อ่ะยิงอัดแบบ เฮ้ย ผมพลาด โอ้ยิงเลยไป <laughs> โอ้ไม่น่าโผล่ไปนี่เลยทั้งคันเลยเมื่อกี้ผมเห็นแล้วไม่ชัวร์ไงว่าจะ ขยับขึ้นไปข้างหน้าซะหน่อยโอ้น่าเสียดายมากเลย <laughs> เอาละครับผมเป็นไงบ้างฮะสนุกกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นไงบ้างผมกับเจ้า ZTZ96A Prototype นะฮะเป็นรถถัง MBT ที่ค่อนข้างจะได้สนุกมากเลยนะครับผมจากประเทศจีนนะครับผมมันทะเลอยู่ที่ 10.0 นะฮะคือด้วยความที่ว่าปืนมันเนี่ยค่อนข้างจะทรงพลังอยู่นะครับผมแล้วก็เรื่องของเกราะที่ค่อนข้างจะทำมาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมแล้วก็เสียงเครื่องยนต์ที่มันค่อนข้างที่จะเงียบนะฮะต่างจากพวกเอบามเลย <laughs> เอบามนี่แอบยังไงก็แอบไม่วินนะฮะเสียงเครื่องมันดังมาก <laughs> ไอ้รถถังจีนเนี่ยมันยังเครื่องมันเงียบไง ผมนี่โคตรชอบแต่ข้อเสียมันก็มีอยู่เหมือนกันนะครับผมคือเรื่องของความช้าในการถอยหลังนะฮะคือถอยหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะช้ามากเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องของ เขาเรียกว่าไงดีอะความเร็วในการหมุนป้อมที่มันไม่ได้เด่นอะไรมากมายนะครับผมคือหมุนป้อมเนี่ยมันไม่ได้เร็วมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามเล่นระวังระวังนิดนึงนะครับผมอย่าชวบไปชวบมาแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะฮะเปอร์เซ็นต์ตายสูงมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังให้ดีนะครับผมคือนอกนั้นเนี่ยผม ไม่ค่อยเห็นถึงข้อเสียนะคือโหลดนานไหมคือถ้าคนเล่นเป็นจริงๆอ่ะมันก็อาจจะแอบนานนั่นแหละแต่ถ้าเราบู๊แบบมีชั้นเชิงอ่ะมันก็ไม่นานมากนะผมคือยิงแล้วแอบยิงแล้วแอบมันก็ได้ฮะแต่ถ้าเกิดไปบู๊แบบบู๊ล้างผลาญเนี่ยอันนั้นผมว่ามันไม่เหมาะครับผมเพราะว่ามันจะโหลดไม่ทันนะฮะ อ่ะวันนี้ก็เอาไว้ที่นี้กันฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ผมหายเควขอไปก่อนนะครับผมไปพบกันคลิปหน้านะฮะไปครับสวัสดีครับ